มาเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวนี้
ครับครับครับเดี๋ยวจะไปเก็บเดี๋ยวนี้แหละครับ
พอได้แล้วพวกคุณสองคนเนี่ยคุณทำแบบนี้กับ
นี่ทำแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยถามผมได้นะ หรือว่าจะดูตรงนี้ก็ได้
แก นี่พนักงานใหม่เหรอ หน้าตาสวยด้วยนะ นี่ท่านประธานลงมาสอนเองเลย
ก็แง่แหละ แกเคยเห็นหน้าปะล่ะ ถ้าไม่เคยเห็นหน้าก็แปลว่าเป็นเด็กใหม่
เออ โอเค รู้เรื่อง ดูดิ ท่านประธานตาเยิ้มใช่
ก็คงจะหลงเสน่ห์เด็กใหม่นี่แหละมั้ง ดูดิ ตาหยาดเยิ้มอย่างกินน้ำท่อมมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ เป็นพนักงานใหม่ของที่นี่ค่ะ
เออ เธอสองคนมาก็ดีแล้ว เดี๋ยวช่วยสอนงานคุณนุชเขาด้วยนะ เขาจะมาเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเรา
ค่ะ แกเป็นไร ไม่ได้ใช้ตูดเหรอ
จิตมัน หิวข้าวอะแก แต่งานยังไม่เสร็จเลยอะต้องไปถ่ายเอกสารหมดนี่เลยอะ แต่หิวข้าวอะ
แก เอาหูมานี่
เออน้องโน้ต ช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ งานน้องเสร็จแล้วใช่ปะ
เอ่อ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ มีอะไรเหรอคะ
คือว่าพี่กับเนทอะมีธุระด่วน นุชช่วยเอาเอกสารพวกเนี้ยไปถ่ายเอกสารให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ ไม่เยอะหรอกแค่นี้จริงๆ พอดีพี่มีธุระด่วนอ่ะแต่ต้องรีบไปประชุมอ่ะ ฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ
ขอบใจนะ
ขอบใจนะ อร่อยว่ะแก
เฮ้ยแกนุชมาแล้ว
ขอโทษนะ พอดีเก้าอี้ไม่ว่างแล้วว่า
โอ้ โทษทีนะพอดีโต๊ะเต็มมา
หนูหนูมานั่งตรงนี้กับยายก็ได้ลูกมา มานั่งนี่นั่งนี่ลูกนั่งตรงนี้นะ เนี่ย นั่งเลยลูกแล้วเนี่ยข้าวผัดกะเพราหนูทานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อาจ้าจ้านั่งเนี่ย
ขอบคุณนะคะยาย
จ้าจ้าลูกจ้า
หืม อร่อยมากเลยค่ะคุณยาย
จริงเหรอลูก
อย่างนี้หนูต้องสมัครเป็นลูกค้าประจำแล้วล่ะค่ะ
โอ้คงไม่ได้หรอกลูกเพราะว่ายายขายวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ทำไมล่ะคะ
ยายแก่แล้วยายทำไม่ไหว
แล้วร้านอาหารใต้ตึกบริษัทใครจะมาขายต่อเหรอคะ
อ๋อยังไม่รู้เลยลูกว่าใครจะมาขายต่อ
แก
มาหาผมมีธุระอะไรเลยครับ
เอ่อ ท่านประธานคะ นุชเห็นร้านอาหารใต้ตึกของคุณยายจะเลิกขายแล้ว ไม่ทราบว่ามีคนมาขายต่อหรือยังคะ
ผมยังไม่ได้ประกาศหาร้านใหม่เลยนะ ทำไมล่ะ
คือ ฉันอยากให้คุณพ่อมาขายต่อนะคะ คุณพ่อฉันเข็นรถเข็นขายของตากแดด แล้วอีกอย่างท่านก็แก่แล้วด้วยอะค่ะ
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้มาเริ่มขายได้เลยนะ
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงสิ
ขอบคุณมากๆนะคะ
อืมแก แกว่ามันใหญ่ไปไหมวะ
ฉันว่ามันเล็กไปนะ
หมายถึงตัวฉันเนี่ยมันใหญ่ไปไหมวะ
เออฉันว่าใหญ่ว่ะ ฉันล้อเล่น
สวัสดีค่ะพี่อันพี่เนส
ไหว้พระเถอะจ้า แกแก ฉันว่าเราหาอะไรสนุกสนุกทำกันไหม
เอาดิ
ตรงนั้นด้วย แล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นด้วย ตรงนี้ ตรงนั้น
โอ๊ยแกถ้าจะสั่งขนาดเนี้ยทำเองไหม
อืม นั่นแหละ
เรียบร้อย โอ๊ย โอ๊ยเผลอทำกาแฟหกอ่ะ
ใช่
นุชช่วยเช็ดให้พี่หน่อยสิ
เออฉันไม่ได้เป็นคนทำแล้วฉันก็ไม่ใช่แม่บ้านด้วยนะคะ
นี่จะล้างหรือไม่ล้าง
นี่เธออย่าลืมนะว่าเธอยังไม่ผ่านโปรอ่ะเธอจะผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ปลายปากกาของฉัน เธอจะทำไม่ทำถ้าไม่ทำฉันไม่ให้ผ่าน
ใช่ จะทำไหมฮะ ไม่งั้นโดนไล่ออกเอาไป ไป
หืมแกอร่อยอ่ะ
ร้านนี้อร่อยมากแก ดูดิ ให้เยอะมากอ่ะ ขนาดฉันกินจนพุงกางขนาดนี้แล้วอ่ะ ข้าวยังไม่หมดเลยอ่ะ ร้านนี้ฉันให้เป็น number one ไปเลยแก
ขอบคุณครับ ถ้าอร่อยก็มาทานบ่อยๆครับ
จ้า
พ่อคะนุชมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม
นิดหน่อยเองลูก แต่ก็ยังเหนื่อยน้อยกว่าเดินเข็นรถขายนะยังไงขอบใจนะลูกที่หาที่ให้พ่อขายได้
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ งั้นเดี๋ยวนุชช่วยเก็บจานถูโต๊ะนะคะ
เอาเลยลูก ขอบใจลูก
ค่ะ
แก นี่พ่อครัวคนใหม่นี่พ่อยายนุชเองเหรอ
นี่แก ฉันหาอะไรสนุกสนุกทำได้ละ
ว่ามา
แกดูนี่นะ โอ๊ย อาหารอะไรเนี่ยห่วยแตกขนาดนี้กินก็ไม่ได้ ทำขายได้เองก็ไม่รู้
ตายแล้วคุณลูกค้า ผมว่าผมคงใส่ส่วนผสมอะไรผิดแน่เลย
ก็แง่แหละ
โอ้ผมขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะไปทำจานใหม่ให้ รอเดี๋ยวนะครับ
เร็วๆเลย
สำหรับจานนี้ผมยกให้ฟรีผมไม่คิดตังค์นะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
เพ
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ ปกติพ่อฉันทำอาหารอร่อย สะอาด ไม่ใส่ผงชูรส มันไม่ถึงกับห่วยแตกหรอกนะคะ
อย่าไปพูดกับลูกค้าอย่างนั้น
นี่ไงไม่ใส่ผงชูรสอะไรผมฉันหลุดมาเป็นกระจุกแบบเนี้ยแล้วก็อาหารไม่อร่อยแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวนี้
ครับครับครับเดี๋ยวจะไปเก็บเดี๋ยวนี้แหละครับ
นี่ เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
โอ้ไม่ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวชุดสะอาดลูกจะเลอะหมด เดี๋ยวพ่อจัดการเองได้ลูก
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
ท่านประธานคะ ไล่ตะแก่นี้ออกไปเลยนะคะ อย่าให้มันมาขายอาหารที่นี่อีกทั้งต่ำสกปรก แถมรสชาติอาหารน่ะ ก็ไม่อร่อยเลยอ่ะอาหารหมายังอร่อยกว่านี้อีกใส่หัวไป
นี่มันจะเกินไปแล้วนะคะ พวกคุณใส่ร้ายพ่อฉัน ฉันรู้นะคะว่าพวกคุณแกล้งฉันกับพ่อ คุณให้ฉันทำงานหนัก ล้างห้องน้ำฉันไม่ว่าฉันทนได้ แต่นี่พวกคุณรังแกพ่อ พ่อที่เลี้ยงดูฉันมาพ่อผู้ให้กำเนิดฉันไม่ยอมหรอกนะคะ
นุช
ไม่จริงนะคะท่านประธาน
แกล้งเกิ้งอะไรกันล่ะ ก็แค่ให้ช่วยทำงานนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะตายเลยหรือไงฮะ
พอได้แล้วพวกคุณสองคนเนี่ยคุณทำแบบนี้กับ
ท่านประธานจะทำอะไรคะ
นี่อะไรอะนุช
หนูไม่รู้ค่ะ
เออท่านท่านประธานครับท่านประธานครับ
ทำแบบนี้ทำไมคะ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับท่านลุกเถอะครับ ลุกขึ้นเถอะครับท่านประธาน
นี่ท่านประธานทำอะไรคะ
ท่านประธานไปก้มกราบคนต่ำๆแบบนี้ได้ไงฮะ
ท่านครับ ลุกเถอะครับ
ผมไล่พวกคุณสองคนออก
ฮะ ไล่ออก
ใช่ คุณทำแบบนี้กับผู้มีพระคุณของผมได้ยังไง
คุยกับอะไรวะมึง
ลุงครับ ลุงจำผมได้ไหมครับ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ขอบคุณมากครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ เชิญครับ ที่กำลังว่างเลยครับ ไอ้หนู หิวใช่ไหม อ่ะกินข้าวซะ นะ กินเถอะนะ ลุงไม่คิดตังค์หรอก กินเลยกินให้เต็มที่เลย นี่คุณคือเด็กคนนั้นเองเหรอ
ใช่ครับ บุญคุณของลุงผมไม่เคยลืมครับ ผมตามหาลุงมาตั้งหลายปี แต่ไม่คิดเลยนะครับว่าที่แท้ลุงก็เป็นพ่อของนุชนี่เอง
จริงเหรอคะพ่อ
เออจริงลูก
ต่อไปนี้ลุงไม่ต้องไปขายอาหารอีกแล้วนะครับ ให้ผมได้เลี้ยงดูคุณลุงบ้างนะครับ ผมขอตอบแทนบุญคุณของลุงนะครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับแค่ให้ลุงได้ขายข้าวต่อในนี้ลุงก็พอใจแล้ว
แหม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  ที่แท้ก็เป็นผู้มีพระคุณของท่านประธานนี่เอง ยายอันฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำแบบนี้กับคุณลุงอะ
เอ้าเน็ตแกนั่นแหละตัวดีเลยแกเป็นคนคิดแผนใช่เหรอฉันบอกแล้วว่าลุงเขาแก่แล้วแล้วน่าสงสารแกก็ไม่ยอมอ่ะ
แกแหละ
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละแกเป็นคนคิดแผนแกนั่นแหละ
แก แกแกเริ่มก่อนแกเริ่ม
พอได้แล้วนี่พวกคุณยังไม่ออกไปอีกเหรอเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
ก็ออกไปจากบริษัทของผมไง
จริงเหรอ
ไปเลยไปทั้งคู่เลยไป
คุณลุงครับ ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้เจอคุณลุงอีก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะโลกกลมมากเลยค่ะขอบคุณท่าน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เรียกพี่ดีกว่านะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่การ